ปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจึงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira tepuk tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สวัสดีตัวน้อยๆ ขอน้อมไหว้ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เกื้อหนุน โปรดเมตตาเด็กสาธิตด้วยการุณ เป็นต้นทุนการเรียนรู้สืบต่อไป สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุลีดายะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย ราชภัฏยะลา วันนี้มาเล่านิทานเรื่องอีกากับเทวดา The Crow and the Angel ผู้แต่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษรีลัดเลียเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ Once upon a time, there was a crow living in a wood. Every day the crow would watch out the birds who had beautiful feathers flying to the roof. Di sana adalah cantik. Ini cantik. อีกาจึงรำพึงกับตัวเอง ที่ตัวเองมีขนสีดำไม่น่ามองเลย He then flew to an angel to ask for the wish. He wanted to be the most beautiful bird among all kinds of birds. Mata kakak bagus, meminta bulu berwarna cantik. เทวดาให้พรตามที่การ้องขอ จากนั้นอีกาก็มีขนสีสวยงามกว่าบรรดานกตัวอื่น อีกาจึงบินไปอวดสีขนที่ได้มาใหม่ ขณะที่กำลังพอใจอยู่นั้น อีกาก็ได้ไปเห็นการประชันเสียงร้องของนกตัวต่างๆ และนกที่ชนะการประกวดก็คือ นกกรงหัวจุก He then went back to the angel to make a wish for a melody watch. Mata kakak bagus, meminta suara yang baik untuk menyanyi. เทวดาให้พรตามที่การ้องขอ จากนั้นอีกาก็มีเสียงดี สีสวยที่สุดในป่า เด็กๆจ๋าเรามาช่วยร้องเพลงพร้อมๆกันนะจ๊ะ Music ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก Hujan turun hujan turun hujan turun Padi basah padi basah padi basah Luar basah luar basah luar basah Baju basah baju basah baju basah. One day his beautiful voice was heard by a hunter. ก็เลยอยากได้จึงวางกับดักเพื่อจับอีกาที่เสียงดี สีสวย งาม อีกาเห็นเหยื่อวางล่ออยู่ จึงรีบบินเข้าไปกิน ทันใดนั้นตะข่ายก็หล่นทับตัวอีกา อีกาที่เสียกระสุนรีบบินออกมา ขณะที่กำลังบินหนีน้ำอยู่นั้น อีกาก็ได้คิดขึ้นมาว่า Kami mempunyai suara yang baik, warna-warna cantik. Ia tidak akan dapat hidup sama sekali, tetapi akan membawa bahaya kepada dirinya sendiri. อีกาจึงบินไปขอพรกับเทวดาอีกครั้ง ให้กลับมาเป็นอีกาดังเดิม Mata kakak bagus, meminta bulu berwarna hitam. เทวดาให้พรตามที่การ้องขอ จากนั้นอีกาก็มีขนสีดำเสียงเหมือนเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้หนูได้คิดขึ้นมาว่า We should be pleased for what we have. เราควรพอใจในสิ่งที่เรามี ดังข้อคิดที่ว่า คนจะงาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยกิริยา ใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยสินทาน ใช่บ้านโต สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ Have a nice day. Goodbye.